คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ รอบนี้อยู่กับผมในหน้าเกมแมวกับช่วงกู๊ดลักนะครับ ในรอบ บ่ายๆเกือบเย็นนะ จะบอกว่าบ่ายก็ไม่ใช่มันเพราะมันล่วงเลยมาแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าผมเป็นคนแจ้งเองนะ แล้วก็ในกลุ่มกำลัง ลุ้นหวยกันอยู่นะ เจ๊สวยพีทนี่น่าจะถูก เพราะเห็นบอกไปเมื่อคืนมี18กับ65นะ แต่ว่าผมก็โดนแดกอีกแล้วนะครับเพื่อนๆช่วงบ่าย4 โมงเย็นถึง5 โมงนะ สองค่ายไครัสสีเกมเหมือนเดิม มาจองสองผมไม่ค่อยเท่าไหร่ ฉะนั้นที่ซื้อได้ก็มีแมวเกมเดียวนะครับ ก็มาจัดแมวก็แล้วกันนะ ในกลุ่มก็คร่าวๆประมาณนี้ แต่วันนี้วันหวยออกก็ต้อง บอกไว้ก่อนอาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังจัดกันอยู่นะครับ นี่นะ คร่าวๆมีทั้งได้ทั้งเสียนั่นแหละนะ มาดูเกมแมวของเราดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงกับเจ้า Lucky Neko ของเรานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปลุย มาครับ ทุน 1,000 นะ 1,000 เบ็ด10นี่แหละเนาะ ถ้าสวยๆค่อยซื้อ
Okay.
เบอร์2แล้วนะ โอเค แมว3 K1 โอ้โห ซูชิเยอะ ซื้อ เปิดแรก หวังว่า <laughs> จะดีนะ ขอไม่เยอะเลย ขอแค่ไม่ขาดทุนเยอะก็ได้นะครับ ผมคิดว่าไม้แรกมันคงไม่หมานอะไรขนาดนั้นน่ะ
Okay.
92 บาท เจ เฮ้ยแต่แมวก็มาเรื่อยๆนะ คิวหนึ่ง โอ้โห อุ้ย สาลาย โอ้โหทรงมันน่าจะคอมโบอะ ยังไง เอได้ โอเค สวย 10 ต่อ มา ยังไง แซลมอน3เฮ้ย แต่คูณ18ว่า218 บาท ยังไง โอ้เจสาลาย648โอ้ เอาดิ มีกำไร แล้วก็เหลืออีก3หมุนนะ648บาทครับ โอเค เจ เชี่ย เอาดิ 1,600แล้วนะ576เฮ้ยแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะนะ ถึงกำไรผมคิดว่ามันก็ประมาณ1,000นะอะ โอ้แมวโอ้โหแต่วืดหมด1,618ได้อยู่นะ เอาเรื่องอุ้ยเชี่ยตกใจมือลั่น โอ้มา โอ้โห มือก็ไวจัด เทอร์โบไปนะครับ ยังไงหนุ่ม ได้อยู่มีคูณ ปึ๊บ ได้10 เคมา โอ้ ยังไง แซลมอน จะเรียกสาหร่าย ไม่อยากจะเรียกว่า ซูชินะครับมันพูดสลับไปมานะ แล้วเดี๋ยวมันจะ พูดไม่ถูก5 ตัว 12 หมุน มันจะเป็นซูชิซูชิไม่งั้นก็แบบเพี้ยนๆไปอะ เจได้11มา A1 ก็ได้โอเคได้10ยังไงไอ้หนุ่ม เสียดาย เคได้สาหร่ายเจ เป็นกองเฉย ยังไง เฮ้ยไม่จริงนะ เพิ่งได้59 บาท พัดมาก่อน40อึ๊บ โอเคสวย เคสาหร่าย เจ็บไม่เยอะอ่ะ แต่เหลืออีก3หมุนนะ มันอาจจะพลิกมาเป็นกำไรก็ได้นะครับ476โอ้สาหร่าย แซลมอนหนึ่ง 168 ได้เค โอเคก็ยังดีกว่าวืดนะ พลิกมาเป็นกำไร787 บาท ได้กำไร12 บาท มา แต่มันก็จ่ายอยู่นะทั้งข้างนอกข้างในหูกอง ดอกนี้150มีวายต่อสาหร่ายได้สาหร่ายคิวเคต่อแน่นอนอย่างนั้น อีกไหม ไม่มีแล้ว170มาครับเบ็ดยี่ นะ อู้ เอาจัด หรือว่ามันจะมาดีวะมาซื้อเลย 1,500นะ อุ้ยแมวมาก่อน ค่อนข้างเกรงนะเพราะว่า <laughs> ซื้อแพง เฮ้ยวายไม่แตก เชียร์ไม่จริงอ่ะ จ่ายก่อน โอเคโอเคได้10 1 3โอ้โห จ่ายเหอะจ่ายเหอะโอเคเคสาไล่ คิวหนึ่งคิวหนึ่งโอเคสวยครับ A2 ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ แล้วก็เหลือ อีกหนึ่งรอบ โอ้โหเวนไอเชี่ยเอ้ย โอ้โห652ไส้แตกดิ ซื้อ 1,500แล้วอยู่ข้างนอกก็เสือกจ่ายนะ ยังไง สักหน่อยดิ อุ้ยโคม180ต่อด้วย A มีต่อไหม เพิ่มเบ็ดไหมมา30 3 3 9เอา50เลย50ดีกว่าวัดไปเลย นะ3 5 15ถ้ามันไม่จ่ายเลยก็ประมาณเกือบ50รอบอ่ะ K10 ลงมา ได้เจสาลาย สาลายหนึ่ง อุ้ยได้คิว สาลายหนึ่ง J3 อะไรต่อ ได้แซลมอน216แน่จริง ก็มา โคมหนึ่งโอ้โหเจลงมาเป็นตั้งเลย เฮ้ย scatter โอ้โห ไอเวน โอ้โหยากแล้ว อู scatter สองตัวก็ลุ้นมา เข้า มาดิ เข้าฟรีไป30นะ ขอ 2,000 คืนนะ ถ้าจะใจดีอุ้ยแมวมาก่อน แมวหนึ่ง 10 1เจลงมาหาป้ามเหรอ864อ่ะ 1,800 ละเหลืออีก100 กว่าบาท ต้องได้นะเพื่อน โอเค72อีกไม่ถึง100โอ้ยอย่าเพิ่งเว้า อย่าทำอย่างนั้น JK สวยครับ270โอเค A3 มาอย่างนั้น อะไรต่อโอ้ยได้10สาลายโอ้โหโคมไฟ เฮ้ย มีแถมให้อีกนิดหน่อยนะ675 บาท โอ้เรียบร้อยดอกสุดท้ายก็วืดไป1,641 บาทนะครับ อ่ะพอ นี่อีกสักหน่อยอ่ะปัดเศษ ทีนึง โอเคนะพอครับเลิกจบ ขอเป็นวันแรกของเดือนที่บวกก็แล้วกันนะบวกมากบวกน้อยไม่เป็นไรขอแค่บวก นะครับเอาทุนมา 1,000 นะตอนนี้ 2,500 กำไร 1,500 ก็พอแล้วครับ เกือบตายไปแล้วกับซื้อ 1,500 นะ โอเคนะครับก็นะถือว่าหวยไม่ถูกเรามาเล่นตรงนี้เราบวกก็โอเคละ ถือว่าได้ค่าหวยคืนนิดหน่อยนะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกนะที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ